ค่ายสพวงทองมาอยู่กับคุณพุทธิพงศ์ปุกรำนะครับนี่ก็เป็นสายเลือดรุ่นใหม่ครับของทีมงานสพวงทองที่กำลังจะเติบโตภายภาคหน้า มีมวย นะครับในสังกัดมากมายครับสพวงทองครับ
ครับแล้วก็แจ้งไปยังทีมงานน้องไม้สอพวงทองครับ ส่งตัวแทนเบิกนวมรับนวมด้วยครับน้องไม้สอพวงทองครับ ชกเป็นคู่ที่สี่นะครับ
ทางด้านแดงนั่นก็สวัสดิ์ทรายครับศิษย์หลวงปู่เฮงมีแต่เหรียญหลวงปู่เฮงเต็มคอเลยฮะทุกรุ่นเลยครับอยู่ที่สวัสดิ์ทรายได้ครับถามได้ครับอยากได้รุ่นไหน สวัสดิ์ทรายมีทุกรุ่นศิษย์เอกของหลวงปู่เฮง ยกแรกครับ เป็นมวย เป็นมวยซ่านะครับเป็นมวยซ่า เป็นมวยที่ นะครับทั้งสองค่ายก็พยายามที่จะขัดเกลาครับเพื่อจะได้ต่อยอดเป็นมวยเอกนะครับในอนาคตข้างหน้าครับเนี่ยก็ ประมาณป สี่ ป ห้าครับ ก็ต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆเพชรดาราครับ ลูกหลานจาก ประทม บ้านด่านจ่าเชน เนี่ยก็ชกประมาณสักสองสามครั้งนะครับก็ยังชกไม่มาก ประสบการณ์เป็นแผ่นดินก็อาจจะต้อง พยายามนะครับหากันบนเวทีให้ครับ อยู่ที่ค่ายก็พยายามติว ทวนเชิงมาให้พอขึ้นเวทีก็ใช้กลยุทธ์ต่างๆครับมาปรับมาใช้ครับในการแก้ ทางของ คู่ต่อสู้ครับเพราะฉะนั้นอยู่บนเวทีก็ต้องช่วยเหลือตนเองแต่หัวหน้าคณะ ไม่มีโอกาสที่จะไปขึ้นชกช่วยนะครับนอกจากอยู่ที่ค่ายครับก็ค่อยแก้ทางให้แก่นักมวยนะครับแต่ว่ากันไปครับก็เป็นการใช้สมองตัวเองครับคิดไปด้วยครับ ฝีมือ รวมถึงความหนักหน่วงแล้วก็การฟิตซ้อมการดูแลเนื้อตัวของตัวเองด้วยครับก็ต้องขยันซ้อมครับขยันซ้อม อ้าว การตีครับเกาะแล้วตีโอ้โอ้โอ้โดนเข่าไปสี่ห้าดอกนะครับโดนถึงกับสะอึกเหมือนกันครับทาง ด้านของสิงห์ทอง จบหรือเปล่าครับยังครับยังไม่ยอมครับเอาหมดยกพอดี เออความโหดเห็นแล้วครับเพชรดารา นะครับนี่ก็ค่ายมวย สวัสดิ์ทรายก็
ยอดโพทองโรงเรียน บ้านโพทองส่งนวมคืนด้วยครับ ทีมงานยอดโพทองยอดโรงเรียนบ้าน โพทองส่งมือคืนด้วยครับ
ครับพี่เลี้ยงลงครับยกนี้จะรอดหรือไม่นะครับก็เอาใจช่วย น้ำเงินนะครับก็ยกที่แล้วก็โดนเข่าไป สามสี่ดอกนะถึงจะสะอึกเลยครับโดนนับแปดไปก่อนครับยกนี้ต้องพยายามรีบเร่งเพื่อได้คะแนนคืนนะครับ ลูกนับก็มีผลครับเพราะฉะนั้นต้องพยายาม น็อกหรือนับคืนให้ได้ครับ จะทำได้ไหมครับก็ต้องดูกัน มวยไทยไก่เดครับมีโอกาสเป็นไปได้เสมอ บางทีเมื่อวานนี้ก็แหมตอกเพลินๆครับประมาณหกทุ่มตรงรีบล็อกครับโดนน็อกนะครับเมื่อเมื่อวาน วันนี้ก็ จะมีไหมครับมวย มวยที่มีพลิกล็อกนะครับเหมือนเมื่อคืน อ๋อจบนะครับจบแล้วครับแบบนี้ครับไม่ไหวซะแล้วครับ โดนเยอะเลยครับทางด้านของน้ำเงิน สิงห์ทองสอพวงทองครับยกสองก็โดนถล่ม ด้วยเข่า ยกสามก็ไม่รอดนะครับจอดครับ
อ๋อ ครับขออนุญาตครับ